สวัสดีค่ะ ดิฉัน รุจิราฟูเจริญ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคดุสิต เราเป็นสถาบันการศึกษาเฉพาะทางด้านการก่อสร้างครบวงจร จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้น ปวช ปวส และระดับปริญญาตรี หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิตค่ะ ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะร่วมมือกับหน่วยงานองค์กรทั้งภาครัฐ และภาคเอกชน ตลอดจนสถานประกอบการ ในการยกระดับคุณภาพของนักเรียนนักศึกษา สู่ความเป็นเลิศ ทั้งด้านความรู้ ทักษะฝีมือ เป็นคนดีของสังคม และประเทศชาติ จบการศึกษาแล้วมีงานทำทุกคนค่ะ วิทยาลัยเทคนิคดุสิตจัดการเรียนการสอนใน 5 สาขาวิชาด้วยกัน พวกเราพร้อมที่จะขับเคลื่อนสถานศึกษาให้เป็น Excellence Center ด้านการก่อสร้างครบวงจร
แผนกสำรวจนะครับวิชาหลักๆที่เรียนก็คือพวกวิชาสำรวจ การเขียนแบบสำรวจ คือเด็กสามารถเขียนได้ทั้ง cross section profile แล้วก็การทำแผนที่ รวมทั้งงานการใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์รุ่นใหม่ๆ นอกจากนี้แล้วงานสำรวจนั้นมีงานเกี่ยวกับ การทำเฉพาะแปลง เฉพาะแปลงนี้จะใช้ในงานพวกกรมที่ดินในการแบ่งแปลงที่ดิน และงานสำรวจนี้ยังครอบคลุมไปถึง การสำรวจเพื่อการก่อสร้าง เพื่อใช้ในการกำหนด ตำแหน่งเสาเข็ม การถมที่ดิน ในจุดเริ่มต้นของการทำงานทุกอย่างนั้นจะต้องใช้งานสำรวจเป็นหลัก ก่อนที่จะทำการ ก่อสร้างในขั้นตอนต่อไป
สำหรับที่ผมเรียนการสำรวจนะครับ สิ่งที่ผมเรียนนะครับผมก็จะเรียนเกี่ยวกับการรังวัดพื้นที่นะครับ โดยการใช้กล้องวัดมุมครับ แล้วก็การ ใช้กล้องระดับนะครับ เพื่อหาความต่างระดับของพื้นที่ครับ แล้วเราก็จะมีการเขียนแบบด้วยมือนะครับ แล้วก็เขียนแบบด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นก่อสร้างหรือแผนกอื่นๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายก็ได้ค่ะ ทุกๆคนสามารถเรียนได้หมดค่ะ
แผนกสถาปัตยกรรมมีตั้งแต่เรียนเรื่องของการเขียนแบบนะครับ เขียนแบบก่อสร้างนะครับมีเรื่องของการทำหุ่นจำลองนะครับ เขียนทัศนียภาพ นะครับแล้วก็ประมาณราคาควบคุมงานการก่อสร้างอย่างนี้ได้หรือจนไปถึงเรื่องของการออกแบบได้เรียนเรื่องของการเขียนแบบด้วยคอมพิวเตอร์ด้วยการใช้โปรแกรม Revit การใช้โปรแกรม ArchiCAD ซึ่งโปรแกรมเหล่านี้จะเป็นโปรแกรมที่นำไปสู่การทำงานด้วยระบบ BIM นะครับ Building Information Modeling
เรียนการเขียนแบบการออกแบบ ได้เรียนเกี่ยวกับ การอนุรักษ์พวกสถาปัตยกรรมเก่าๆการเขียนมรดก แล้วก็รวมถึงพวกการ คิดกระบวนการคิดครับ
ได้แบบเขียนแบบมือเขียนแบบคอมก็ได้ออกไปแบบเรียนรู้นอกสถานที่อย่างเงี้ยค่ะบ่อยเพราะว่าจะมี ศิษย์เก่าที่สนับสนุนเราอยู่ตลอดเงี้ยมีความสนุกนะคะเพราะเหมือนเราต้องแบบ เจอเรื่องใหม่ๆอยู่ตลอดอะต้องอัปเดตเรื่องราวข่าวสารแบบให้มันตามทันยุคตามทันสมัยอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็ต้องออกแบบให้มันแบบตามทันโลกเขาไม่ใช่แบบล้าหลังอยู่แบบเนี้ย
สำหรับแผนกช่างก่อสร้างของวิทยาลัยเทคนิคดุสิตนะครับในการเรียนการสอนจะแบ่งออกเป็น 3 ระดับสำหรับการเรียนการสอนในระดับปวชก็จะเน้นหนักไปทางงานปฏิบัติพื้นฐานนะครับเช่นงานปูนงานก่อสร้างอาคารเบื้องต้นนะครับงานไม้นะครับระดับปวสก็จะเน้นไปทางปฏิบัตินะครับที่เจาะลงลึกลงไปในรายละเอียดของงานโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับงาน ก่อสร้างส่วนประกอบอาคารนะครับอันนี้ส่วนระดับปริญญาตรีนะครับที่นี่จะเป็นเทคโนโลยีบัณฑิตนะครับก็คือไปในทางเทคโนโลยีการก่อสร้างนะครับ
ก็แผนกก่อสร้างนะครับ ก็จะได้เรียนการปฏิบัติงานปูนในโรงงานนะครับ ได้ฉาบ ได้จับเสียม ได้ก่อนะครับ และคำนวณก็จะมีประมาณราคาคำนวณโครงสร้างคานนะครับ แล้วก็จะมีเรียนสำรวจด้วย เรียนเขียนแบบสถาปัตย์พื้นฐาน การอ่านแบบเขียนแบบ ปีหนึ่งจะได้เรียนงานไม้ด้วยครับ
เป็นพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกเนี้ยครับ
ใช่ครับ
แผนกวิชาโยธาของ วิทยาลัยเทคนิคดุสิตนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเรียนพื้นฐานทางช่าง งานก่ออิฐ งานปูน ทางด้านเทคนิคการก่อสร้าง คำนวณปริมาณวัสดุ แล้วก็ไปการกำหนดแนวทางการก่อสร้างของถนน หรือรวมแม้กระทั่งสะพาน จะเรียนพื้นฐานทางด้านวัสดุ การทดสอบเหล็กเสริม การทดสอบกำลังของคอนกรีต รวมถึงการทดสอบเรื่องดิน ศาสตร์ทางด้านวิศวกรรมโยธาเนี่ย จะดูในแง่ของความแข็งแรงของสิ่งก่อสร้างเป็นหลัก
สวัสดีครับแผนกโยธาของเรานะครับก็จะมีเรียนเกี่ยวกับเขียนแบบ คำนวณ กำลังคอนกรีตหรือว่า จะเป็นการหาวัสดุกำลังคอนกรีตว่า ในวัสดุหรือกำลังคอนกรีตนั้นรับแรงได้เท่าไหร่นะครับเราก็จะมีโปรแกรมใหม่ที่เราจะได้เรียนในตอนนี้ครับก็คือจะเป็นโปรแกรม Revit โปรแกรม Revit นี้ก็จะดีในเรื่องของเราสามารถดู เรื่องเขียนแบบเป็น3มิติได้ครับก็จะทำให้ เข้าใจได้ง่ายขึ้นครับ ถ้าเกิดได้ลองมา เรียนหรือว่าลองมาทำดูก็จะเป็น เรื่องที่สนุกนะครับแล้วก็ไม่ได้ยากเกินตัวไปนะครับ
แผนกเฟอร์นิเจอร์และตกแต่งภายใน นักเรียนนักศึกษาก็จะได้เรียนทางด้านงานออกแบบ เขียนแบบเฟอร์นิเจอร์และตกแต่งภายใน ปฏิบัติงานเฟอร์นิเจอร์และตกแต่งภายใน รวมถึงวัสดุทดแทนไม้ และเฟอร์นิเจอร์น็อกดาวน์ก็จะปฏิบัติงานตกแต่ง ปฏิบัติงานเฟอร์นิเจอร์ทั้งงานไม้จริง ทั้งงาน particle น็อกดาวน์แล้วก็เครื่องจักรที่ทันสมัย เครื่องจักรอัตโนมัติ นะครับ
ครับก็ผมเรียนแผนกเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งภายในนะครับแผนกเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งภายในก็ได้เรียนพวกเกี่ยวกับเขียนแบบเขียนแปลนห้องแปลนบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้ใช้โปรแกรมเขียนคอมพวก SketchUp แล้วก็ได้ทำพวกเฟอร์นิเจอร์นะครับทำเฟอร์นิเจอร์จริงสามารถเราไปสร้างรายได้กับตัวเราเองแล้วก็สามารถนำรายได้เข้าโรงเรียนได้ครับใช้พวกเลื่อยวงเดือนใช้พวกเครื่องจักรมากมายครับที่มีอยู่ในของวิทยาลัยเรานะครับ
การจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีนะครับของวิทยาลัยเทคนิคดุสิตนะครับในปีการศึกษา 2564 ถือว่าเป็นการจัดการศึกษานะครับทางด้านอาชีวศึกษาที่ตอบสนองต่อความต้องการของสถานประกอบการนะครับโดยใช้แนวคิดในเรื่องของผู้ใช้ร่วมคิดผู้ผลิตร่วมกำหนดครับวิทยาลัยนะครับมีภาคีเครือข่ายในเรื่องของการจัดการความร่วมมือในเรื่องของการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี จากภาคเอกชนจำนวนมาก และถือว่าเป็นบริษัทชั้นนำของภาคธุรกิจ และอุตสาหกรรมการก่อสร้าง ร่วมมือกันในการจัดการศึกษาระบบทวิภาคีในแผนก วิชาต่างๆ โดยใช้รูปแบบการเรียนตามรูปแบบการจัดการเรียนรู้ โดยใช้สมรรถนะวิชาชีพเป็นฐาน ที่มุ่งตอบโจทย์ในการพัฒนาบุคลากรในสายงานก่อสร้าง ให้มีคุณภาพและตรงต่อความต้องการของสถานประกอบการ
สำหรับงานความร่วมมือของวิทยาลัยเทคนิคดุสิตนั้น เราได้ทำข้อตกลงความร่วมมือระหว่างสถานประกอบการ และหน่วยงานภาครัฐ และเอกชน รวมทั้งสถานศึกษา จัดฝึกอบรมเฉพาะทางให้กับนักศึกษา และยังมีการสนับสนุน วัสดุอุปกรณ์ในการจัดการเรียนการสอน สถานประกอบการต่างๆ ให้ความอนุเคราะห์กับนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคดุสิตในการออกฝึกงานตามสถานประกอบการต่างๆ เพื่อให้เกิดความรู้และความชำนาญมากยิ่งขึ้น